ไม่มีอะไรเลย โอ้หน้าเขียวโอ้โหหน้าเขียวเห็นนะครับว่าโอ้หน้าเขียวด้านจอ โอ้โห แม่เสียดายแถวสี่ไม่มีเขียว ไม่งั้นไหลอีกนะอือ ยิงไง scatter ตกมาไหม มองชูมองชูครับผมวันนี้อยู่กับควายตังกู Channel เช่นเคยแม่ อันนี้เป็นช่องเล็กช่องสำรองของเรานะครับผมวันนี้อยู่กับเกมแอคแท็กของค่าย พี จี อีกแล้วเราเปิดยอดที่สองสองสองและขอปั่นไปที่ยี่สิบนะครับผม จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือจะล่วงโอ้วันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับหืมสิเต็มจอไปดิยังไงยังไงเอาม่วงมาไหลต่อก็สวยดีครับผม แหมเปลี่ยนไว้ไม่สวยแหมจังหวะเมื่อกี้ ยังไงยังไงเอแถวหนึ่งต้องมาละเอเอาหน้าเขียวมาแทนเอแถวหนึ่งมาไหม เอาสวยเปลี่ยนวายไปดิไหลเคโอ้โหฝั่งโอ้วายสองแถวลิ้นพงลิ้นพันกันเลยทีเดียวโอ้โหรู้เรื่องดอกนี้บรีบรี ยังไงครับยังไงโอ้โหเมื่อกี้คาคิวแถวหนึ่งนะเอาสิเต็มจอ แต่ถูกสิมันถูกนะโอ้ย แม่ละปั่นยี่สิบได้ห้าตายดีครับผม เอายังไงไหลเจไปดิ อือหือคาสีเท่าสอง เอาละครับผมเรากลับมาจุดเกิดเหตุอีกแล้วโอ้ย แม่ไม่เคยรับไม่ราบรื่นแล้วครับผมวันนี้ยังไง สวยงามไปดิ โอ้โหไหลต่อไม่ได้ขนาดมีวายแถวสามมาเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าพึ่งนะอีโอ้โห scatter ก็เฉยโอ้รอตายรอตายหืม สุโคย นึกว่าไม่รอดแล้วเมื่อกี้หืม แม่เอาไหลเคไปเก็บคูณไปก่อนครับผม ยังไงยังไงเก็บคูณก่อนนะครับ สวยงามไปดิ เอ้ยเปลี่ยนวายไม่นี้สวยงามเฮ้ยวายตกสวยยังไงคิวมาไหมอือหือ แต่ความจริงผมไม่ค่อยเปลี่ยนวายได้นะนานทีว่าอย่างคลิปไว้แล้วโอ้โห ช็อตจะไหลก็ไหลไหลซะสวยชา แต่มันยากจริงโหแอคแทงนี่ไหลยากนะโห มันจะเน้นไปเข้าดอกใหญ่ๆตู้มเดียวเนี่ย แต่เรียบร้อยง่อยครับผม เอาเต็มจอช่วยได้ไหม โอ้โหเปลี่ยนไปดิอืมไหลสวย โอ้โหเม็ดนี้ขาดดากิ้งก่าม่วงหืม ปะโถ เรียบร้อยฮะจอดครับผมโอ้ย ยายบอกเขานะเขินกันตายห่าเลยไม่ไหวหัวร้อนขอดันเลยแล้วกันหืม เป็นไปได้เข้าฟรีสปินแตกให้ได้สาม สามร้อยกว่าตายตายดิครับผม วัดไปเลยฮะจะล่วงหรือจะง่วงไปเลย เอา scatter เข้าอีกดอกหนึ่งเอายังไงยังไงรอบนี้คงไม่ผิดหวังนะครับผม เฮ้ยสองทีติดเลยนะอย่าอย่านะครับผม อืมรอบแรกผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเก็บเคบีครับผมยังไง สวยอะไรเลยนะเขียวงี้หืมแม่เสียดายคูณน้อยไปหน่อย โอ้โห ดอกนี้ดอกเดียวขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้วครับผม ยังไงยังไงอือคาเจเทาสอง เอาเปลี่ยนสวยๆไปดิ scatter เข้าไหม scatter ว่าไง scatter อีช่วยด้วยโอ้โหไม่มีอะไรเลย โหหน้าเขียวโอ้โหหน้าเขียวเห็นนะครับว่าโหหน้าเขียวหน้าจอ โอ้โห แม่เสียดายแถวสี่ไม่มีเขียว ไม่งั้นไหลอีกนะอือ ยิงไง scatter ตกมาไหม เอ้ย เอ้ยโหยแถวสามไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยยังดีอะช็อตนี้รอมาแปดหกสี่ถือว่าสวยสวยอยู่นะเอาเรียบร้อยแตกไปอีกสามร้อยครับผม ไปต่อได้ไหมขอช็อตใหญ่ๆอีกสักช็อตได้ไหมยังไง โอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นเจวันหน้า หูยหน้าแดงไม่มาแถวแรกไม่งั้นกระพือ สุดท้ายแล้วสุดท้ายยังไงเก็บเคไปอีกดอกนึง เปลี่ยนไว้มาดิโอ้ยเปลี่ยนไว้ไม่ได้ไม่งั้นกระชาก เอาครับผมยังไงเปิดที่สองสองสองปิดที่สองพันสี่ครับผม ยังไงวันนี้ก็ ลาไปเท่านี้สวัสดีครับผม